five Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาเนื้อหามาจากหนังสือเล่มเดิมนะฮะ Super Level ซี อี โอ Samsung ผู้เขียนนะครับ วันนี้หัวข้อคือเหตุผลที่ผู้นำต้องเป็นหนอนหนังสือเออน่าสนใจไหมเราเคยได้ยินนะว่า เอ่อคนที่เก่งๆทั้งหลายเนี่ยเขาอ่านหนังสือเยอะมากบิลเกตส์เอยอีลอนมัสสตีฟจ็อบอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แล้วทำไมเหตุทำไมถึงต้องเป็นหนอนหนังสือด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ วิธีการพัฒนาความสามารถที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการอ่านหนังสืออย่างไม่หยุดยั้ง นะ หากจะกล่าวว่าวิสัยทัศน์ของคนเรานั้นมาจากการอ่านหนังสือก็คงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงเกินไปนะจริงๆบิลเกตส์ก็เคยพูดเรื่องนี้นะครับเออพูดถึงบิลเกตส์หลายท่านคงจะทราบว่าบิลเกตส์มี Think Week ก็คือสัปดาห์ที่เขาเนี่ยไป คือคือเขาตัดขาดจากโลกภายนอกทุกอย่างไม่มีไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะฮะไปอยู่ในกระท่อมในป่าแล้วก็มีหนังสือไปตั้งๆสองสัปดาห์ นะครับไม่รับโทรศัพท์ไม่อินเทอร์เน็ตไม่อะไรใดทั้งสิ้นนะอ่านหนังสืออย่างเดียวเขาบอกเขาอ่านหนังสือแล้วก็นอนแล้วก็กินแค่นี้นะฮะออกกำลังกาย แต่กลับมาเนี่ยเขาจะได้แผนการเจ๋งๆมาสำหรับ Microsoft ไปอีกทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นว่า เรื่องการอ่านหนังสือเนี่ยมันมี มันมีความเกี่ยวข้องมากๆนะครับกับ vision ของผู้นำนะครับมันเป็นการเพิ่มประสบการณ์ทางอ้อม ทั้งยังเพิ่มขอบเขตความสนใจและพื้นที่ทางความคิดนะฮะ ตลอดจนพัฒนากล้ามเนื้อความคิด ทำให้มีทักษะการตัดสินใจที่ละเอียดรอบคอบ การได้เห็นว่าหนังสือเล่มนั้นๆเนี่ย เขาเล่าถึงการรับมือของผู้เขียนหรืออะไรต่างๆอย่างไรเนี่ยนะครับ จะช่วยเสริมพลังแห่งจินตนาการได้นะครับ ดังนั้นบ่อยครั้งเราได้เห็นภาพผู้บริหารระดับโลกจดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือ บางคนเลือกอ่านหนังสือตามนักธุรกิจระดับโลกนะแต่เขาบอกว่านี่ก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะว่าคนเหล่านี้จะพยายามทำตามมุมมองของคนอื่นการเลียนแบบอย่างง่ายๆคือปัจจัยที่ขัดขวางการเลือกที่สมเหตุสมผล นิสัยการอ่านนั้นเลียนแบบได้และควรเลียนแบบด้วยแต่เราควรจะเลือกหนังสือที่ด้วยตัวเองนะครับ ผู้เขียนเนี่ยบอกว่า เขาชอบอ่านหนังสือหลากหลายสาขาส่วนตัวแล้วสาขาที่ช่วยสร้างวิสัยทัศน์ ให้มากที่สุดคือสาขาที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการนะครับ เขาบอกว่า ทั้งวิวัฒนาการและการแสวงหาความรู้จากวรรณกรรมคลาสสิก เป็นสองอันที่ดีมากนะครับ เอ่อแต่การ จะเข้าใจวรรณกรรมคลาสสิกได้ต้องเข้าใจอดีตมากพอซะก่อนนะครับการจดจ่อกับหนังสือแนวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวิธีการอันหนึ่งที่ดีนะ เหตุผลที่ผู้เขียนบอกว่าชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิวัฒนาการเยอะมากๆนะฮะเพราะส่วนใหญ่ในเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะไม่เพียงรักษาเผ่าพันธุ์และการเอาชีวิตรอดแต่ สิ่งมีชีวิตที่อยู่มาจนได้ถึงทุกวันนี้อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยก็คือปรับตัวนะครับปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์การปรับตัวนี้เอง คือการเปลี่ยนผ่านสู่กระบวนการวิวัฒนาการไปสู่ภาพลักษณ์ใหม่ การอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิวัฒนาการจึงทำให้เราสามารถคิดอะไรได้หลายๆอย่างเข้าใจถึงบทบาทและความจำเป็นของการปรับตัวนะครับ ขั้นตอนต่างๆในการปรับตัวนะฮะ แล้วก็ใครรอดใครไม่รอดเป็นต้น หนังสือวิวัฒนาการของมนุษย์ของสัตว์ต่างๆก็ไม่ต่างอะไรกับวิวัฒนาการขององค์กร ทุกองค์กรเนี่ยต่างจะพยายามเข้าใกล้สภาวะที่เหมาะสมที่สุดหรือว่าเป็นจุดที่เรียกว่า optimal ที่สุดของเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่าบางครั้งก็ทำถูกบางครั้งก็ทำผิด ถึงกระนั้นสิ่งมีชีวิตสังคมและองค์กรหรือบริษัทก็จะค่อยๆเติบโตดีขึ้นในอนาคตเพื่อไปสู่สภาวะที่เหมาะสมที่สุด นักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่าวิวัฒนาการหนังสือเกี่ยวกับวิวัฒนาการมักมอบสติปัญญาด้านการบริหารให้แก่ผมเช่นกันให้กับผมผมคือผู้เขียนนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นหนังสือด้านเศรษฐศาสตร์สังคมและความเป็นผู้นำนะฮะ อันนี้ก็ผู้เขียนบอกว่าไม่ได้อ่านมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ ก็ก็น่าสนใจนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะ ได้ให้หนังสือกับเพื่อนพนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรู้จักเนี่ยไปมากกว่าหมื่นเล่ม นะครับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งทำงานด้วยกันมานานเคยได้รับหนังสือเป็นของขวัญจากเจ้าตัวเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเล่มเลยนะครับเยอะมากนะฮะ ผู้เขียนบอกว่าผมสงสัยปีที่แล้วเนี่ยอ่านหนังสือกี่เล่มนะครับเลขาคำนวณให้บอกว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เล่มต่อปี เขาจำได้ว่าปกติหนึ่งสัปดาห์จะอ่านหนังสืออย่างละเอียดได้ประมาณหนึ่งเล่มถ้าไปเดินทางต่างประเทศจะมีเวลามากขึ้นก็จะอ่านเยอะขึ้นอีกนะครับ หนึ่งปี อ่านหนังสือ สิบถึงหนึ่งร้อย เล่มแต่จริงๆแล้วมีหนังสือหนึ่งในสามเท่านั้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขานะครับแล้วก็บอกว่า ไม่ได้หมายความว่าหนังสืออ่านจะดีทั้งหมดหนังสือบางเล่มเนื้อหาใช้ได้หนังสือบางเล่มเนื้อหาใช้ไม่ได้ นะครับก็ ให้เลือกเอาละกันว่าอันไหนดี หนังสือไม่ได้เพียงให้ความรู้เท่านั้นแต่ยังช่วยเวลาเพิ่มเวลาคิดด้วยนะครับ เขาบอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับการพยายามจะเข้าใจเจตนารมณ์ของ ผู้เขียนโดยมีสื่อกลางเป็นตัวอักษร นะครับ ถ้ากล่าวถึงในกรณีนี้เนี่ยผมก็อาจจะมีคอมเมนต์ได้เยอะผมคิดว่าหนังสือเนี่ยมันช่วยเราเนี่ยนะครับ ในแง่มุมของหลายเรื่องตัวเนื้อหาหนังสือเองเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนนะฮะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์มีตัวอย่างเข้าใจโลกอะไรต่างๆมากขึ้นแต่มุมนึงที่เป็นบทบาทสำคัญมากของหนังสือสำหรับผมก็คือว่าหนังสือเนี่ยมันช่วยปรับกระบวนการทางความคิดเวลาเราอ่านไปเยอะๆเนี่ยนะครับกระบวนการทางความคิดของเราเนี่ยมันจะมี logic มากขึ้นเพราะเราอ่านในหนังสือมาเราจะพบว่าอ๋อทำแบบนี้มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นทำแบบนี้จะเกิดเรื่องนั้นขึ้น logic พวกนี้เองนะครับที่มีคุณค่ามากสำหรับคนที่เป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้อ่านหนังสือกันเยอะๆครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.